สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาดูดวงนะคะ ในเรื่องของชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรเนาะ เราดูจากช่วงวันที่นะคะช่วงแบ่งวันแบ่งเดือน เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดได้ว่าคุณราศีกรกฎใช่หรือไม่นะจ๊ะ และประชาสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณมีนักษัตรอะไร ปลายปีหมอว่ามีการพยากรณ์ดวงใหญ่ ครบ สิบสอง นักษัตร และครบ สิบสอง เดือนตลอดเต็มปีใหม่ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เต็มปีเลยค่ะ คุณจะได้วางแผนชีวิต ทำบุญ เสริมนักษัตรของคุณ และนักษัตรของคุณปะทะกับนักษัตรแห่งปีหรือเปล่า ปีหน้านะคะ เป็นปีฉลูวัวนะคะ ปีนี้ปีชวดหนูกลายเป็นหนูไฟโหดซะเหลือเกิน มีเหตุการณ์มากมายเนาะ เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ ใครที่มีนักษัตร เราเกิดมาเราจะมีนักษัตรไทยอ่ะประกบมา ดังนั้นมาดูดวงกัน แล้วเราจะได้ทำบุญเสริมดวงนักษัตรของเรา เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น และการทำบุญก็คือการไปทำบุญตามเฉพาะนักษัตรนั้นๆ อย่าลืมมาดูกันนะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการดูดวงใหญ่ประจำปี ดูแค่ปีละครั้งสำหรับนักษัตรนะคะ ทีนี้คลิปนี้เราจะดูดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ที่ เราจะใช้การพยากรณ์แบบ Celtic Cross นะ และใครที่ชอบดูแบบลัคนากรกฎ รู้เวลาเกิด คุณดูลัคนา คุณชอบแบบนั้น หมอว่าจะตัดคลิปแยกคลิปออกเป็นคนที่ดูลัคนากรกฎ เราจะใช้การดูแบบจักรราศีนะคะ สำหรับคนชอบดูลัคนากรกฎ ทีนี้สำหรับหนุ่มโสดสาวโสด ชาวราศีกรกฎ หมอว่าจะแยกคลิปให้ เพราะคุณต้องทำบุญหนุนดวงให้พบเจอเนื้อคู่นะคะ ที่สมพงษ์ดวงแบบไหน การทำบุญแบบไหนที่ทำให้หลุด เขาเรียกว่าหลุดพ้นวิบากกรรมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความรักที่ไรก็เจอแต่ความผิดหวังซ้ำซากจนกลายเป็นคนโสดแล้วก็โสดอีกนะคะ เดี๋ยวเราแยกคลิปกันนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนธันวาคม หกสาม ส่งท้ายปีแล้ว เดือนสุดท้าย สามสิบ วันสุดท้ายแล้ว ชาวราศีกรกฎดูคลิปนี้ฟังคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำให้เครียดหรือกังวล เปิดใจกว้างๆ คุณมีโอกาสที่จะไม่เกิดเลยก็ได้ตามคำพยากรณ์ของหมอวาด เพราะว่าคลิปนี้เป็นการทายดวงแบบภาพรวม ถ้าอยากทายแบบเป๊ะๆตรงๆดวงของคุณคงต้องใช้วันเดือนปีเกิด วัยวุฒิคุณวุฒินะคะ ฐานกำเนิดนะคะ และรวมถึงบุญที่เสริมสร้างในแต่ละภพดวงชะตามันไม่เหมือนกัน เวลาเกิดเวลาตกฟากไม่เหมือนกันนะคะอ่ะฟังไว้เป็นภาพรวมนะจ๊ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้เนาะธันวานี้นะคะ ภาพรวมนะคะ มีเรื่องให้ตัดสินใจเนาะเข้ามาเต็มเลยในช่วงของเดือนธันวา เป็นเรื่องของการตัดสินใจระหว่างความถูกต้องกับความลำเอียง ดังนั้นคุณมีโอกาสถ้าอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะ ชาวกรกฎบางดวง ก็มีโอกาสที่จะตัดสินความผิดถูกความถูกต้อง ด้วยความลำเอียงเลือกที่รักมักที่ชัง แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มก้อนที่ถูกเขาประเมินผลหรือตัดสิน คุณก็มีสิทธิ์อยู่ในกลุ่มที่จะเป็นที่รักหรือจะเป็นที่ชังเนี่ยแหละค่ะ แล้วแต่คุณสร้างบารมี ถูกโฉลก ถูกโง่เฮงกันมาด้วยกันหรือเปล่า ทำงานแล้วเป็นที่เข้าตากรรมการหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ จะถูกประเมินผลในเดือนนี้นะคะ และไม่แปลกค่ะ บางคนได้โบนัส บางคนไม่ได้โบนัส บางคนได้เพิ่มเงินเดือนนิดนึง บางคนถูกลดเงินเดือนไม่เท่ากันในช่วงกระแสของโควิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎระมัดระวังให้มากๆ ไพ่ของคุณไปในทิศทางที่มีโอกาสที่จะถูกเขาลำเอียงใส่นะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณสามารถที่จะ ยืนยันความเก่งของคุณได้ก็คือผลงานที่เข้าตากรรมการ เข้าตาเนื้อเข้าไปเลยนะคะ หรือความสามารถในแต่ละสาขาวิชา หรือความสามารถในแต่ละวิชาชีพของคุณ จงแสดงมันออกมาให้มากที่สุดนะคะ อดีตปล่อยผ่านค่ะ อดีตเราทำเป็นขี้เกียจหรืออะไรก็ตามแต่ปล่อยผ่าน เดือนนี้อย่ามาสายอย่าขาดอย่าราตั้งใจทำงานนะคะ การประเมินผลการความลำเอียงจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยเนาะ อย่างที่บอกค่ะ คุณอาจจะคาดหวังกับคนที่สนิทมิตรสหายที่ใกล้ชิดเจ้านายที่แบบผลักดันโปรโมทคุณก็ได้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ของแบบนี้เวลาเปลี่ยนแปลงขึ้นมามักเป็นความลับเสมอ และดวงของคุณตกในตำแหน่งที่มีโอกาสที่เขาจะลำเอียงใส่ เออ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เอาเป็นว่าป้องกันตัวเองโดยการทำงานให้สำเร็จ มีปัญหาน้อยที่สุด และไม่จำเป็นอย่ามาสายขาดลา ไพ่ Tower ถล่มติดตัวแบบนี้ลำเอียงแน่นอนโดนแน่ๆค่ะ เพราะฉะนั้น ทำอะไรเอาให้เจ๋งไปเลยเอาแบบเขาไม่สามารถหาข้ออ้างมาทำให้คุณดูแย่ จำเอาไว้นะกรกฎ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำแบบสุดกำลังเต็มที่เต็มความสามารถ อย่าเพิ่งคิดว่าเดือนสุดท้ายปล่อยขี้เกียจปล่อยไปก่อนไม่ได้ค่ะ มีผลต่อคุณในเดือนธันวาและมกรานะคะ ทีนี้ เรามาดูภาพรวมในเรื่องของการงานนะคะ นี่คือบอกสถานการณ์ไปแล้วนะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง การงานของคุณยังคงมีงานที่ ระมัดระวังการจ้องหาเรื่อง หรือว่าระมัดระวังการที่ผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งคุณเป็นสตรีเพศ จะเพ่งเล็งคุณหรือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่มี อุปนิสัยที่ อาจจะมีความนุ่มแบบผู้หญิงนุ่มนวลซอฟหรือว่าอ่อนหวานอะไรแบบนี้หรือมีความจุกจิกเหมือนผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็อาจจะเพ่งเล็งคุณในเรื่องของการทำงานคือจ้องเลยแหละจ้องเพราะฉะนั้นถ้าคุณป่วยคุณขาดคุณลาเขาก็จะมองว่าคุณสำออยนะคะเขาก็จะมองว่าคุณสำออยดังนั้นต้องระวังเพศนี้เอาไว้นะคะคือสุภาพสตรีเนาะที่เป็นเจ้านายเราเพราะฉะนั้นเขาถ้าเขาเป็นเจ้านายเราก็ต้องทำตามสิ่งที่เขาต้องการแหละค่ะแล้วก็หรือผู้ชายเนาะสุภาพบุรุษที่มีกึ่งนิสัยเป็นสุภาพสตรีก็ให้ระวังด้วยอาจจะไม่ค่อยดีกับคุณในเดือนธันวานี้เท่านั้นนะคะนี่คือการพยากรณ์ในเฉพาะเดือนธันวานะคะแต่ดวงของคุณน่ะมันมีเหตุให้ต้องเกิดการขอลาพักร้อนขอลาป่วยขอลากิจเกิดขึ้นเพราะดวงของคุณเนี่ยมันมีไพ่ของสุขภาพที่เป็นโรคเก่าโรคที่เคยรักษามาบ้างแล้วแล้วหายแล้วหรือว่าภูมิแพ้กำเริบอยู่ดีๆทานข้าวปวดท้องท้องเสียต้องระมัดระวังการกินของทะเลที่เราไม่รู้ว่าเขาทำสะอาดหรือเปล่าอาจจะส่งผลให้คุณเนี่ย ท้องเสียมีเหตุให้ต้องหยุดป่วยจริงป่วยปลอมแต่คนที่เขามองคุณเขาก็มองว่าไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะชาวราศีกรกฎบางดวงบางเกณฑ์ดวงชะตานะคะช่วงประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดนะคะอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนอะถ้าดูคลิปนี้อยู่อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์เพราะมันเป็นจังหวะที่อารมณ์ของคุณจะขุ่นมัวที่สุดปี๊ดแตกไวที่สุดอารมณ์เหวี่ยงขึ้นที่สุดเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดเรื่องบานปลายได้ชาวราศีกรกฎใครก็ตามที่อายุช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ต้องระมัดระวังอารมณ์อย่างอย่างมากๆเลยนะคะมีโอกาสอาละวาดได้เลยต้องระวังค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานบ้างที่หมอว่าได้พูดไปแล้วและการงานอะไรที่ค่อนข้างจะงานเยอะแต่งานเยอะสร้างผลตอบแทนหรือเปล่ามันขึ้นอยู่ว่าคุณเป็นเจ้านายหรือว่าคุณเป็นลูกน้องคุณเป็นเจ้าของหรือคุณเป็นแค่ลูกน้องเนาะทีนี้บอกได้เลยว่าคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารผับเทคนะคะศูนย์อาหารร้านอาหารอาหารโต้รุ่งข้าวต้มโต้รุ่งนะคะ รถขายข้าวแกงก็ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวคืออาหารหมดนะคะเครื่องดื่มน้ำชากาแฟต้มยำยำแซ่บ ถือว่าเป็นพวกอาหารนะคะจะมีลูกค้ามากมายขึ้นนะคะจะมีลูกค้าส่ง สั่งของทั้ง อยากให้คุณกระโดดนะคะกรกฎบางดวงที่มีร้านค้าแบบนี้อยากให้คุณกระโดดเข้าสู่ระบบการ Delivery การจัดส่งที่รวดเร็วถึงมือลูกค้าจะได้ออเดอร์ใหญ่ๆเกิดขึ้นแบบเปรี้ยงป้างเลยแบบว่าไม่ทันไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้แต่คุณต้องระวัง Tower ติดกับตัวการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่นหมายความว่าดวงของคุณชาวราศีกรกฎถึงแม้คุณจะขาย Delivery แต่ต้องระมัดระวังเช็คนะคะว่าเขาจ่ายเงินจริงหรือเปล่าเขามาสั่งลวงเล่นหรือเปล่าอันนี้ระวังพวกมิจฉาชีพด้วยคุณต้องระมัดระวังนะคะเห็นแก่ออเดอร์แล้วไม่เก็บเงินก่อนต้องระวังแต่ยอดของคุณจะดีขึ้นแต่ยังไงก็ต้องระวังการ คนที่สั่งไว้ด้วยร้อยพ่อพันแม่นะคะและอีกอาชีพหนึ่งที่จะค่อนข้าง จะมีงานชุกงานเยอะมากๆเลยในช่วงของธันวาของชาวราศีกรกฎคือ เรื่องของเกี่ยวกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่เกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วย มูลนิธิต่างๆนะคะ หรือว่า รถโรงพยาบาลนะคะ รถมูลนิธิรถโรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเครื่องของการ การเคลื่อนที่นะคะ ดวงของการบุรุษพยาบาลที่ต้องเคลื่อนที่ไปกับรถนะคะ จะมีงานเยอะขึ้นนะคะ อีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพที่ แปลกเนาะ บางคนบอกว่าไม่น่าจะมาได้เลยช่วงปลายปี อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบ้าน แต่ไม่ใช่สร้างบ้านนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมทาสีนะคะ อาจจะมีการคุ้นคิดว่าจ้างเกิดขึ้นนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้จ่ายเงินเริ่มต้นอะไร แต่จะมีกระบวนการความคิดด้านนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ของบางดวงชะตาชาวราศีกรกฎด้วยบางช่วงอายุด้วยนะคะ และ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอเป็นสังเขปเนาะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินกันบ้าง การเงินอยู่ในตำแหน่งของภพปัจจุบันที่ดีเนาะ หมอว่านมองว่าการเงินของคุณน่ะ ถ้าคุณมีอาชีพเป็นของตัวเอง ทำงานอยู่บนกงสีบนแผ่นดินเกิดของตัวเอง บนโฉนดที่ดินของตัวเอง การทำทำฟาร์มเกษตรทำอะไรจะนำมาซึ่งผลผลิตที่ดีค่ะ แล้วก็มีในช่วงของเดือนธันวาจะมีการแบ่งปันเงินในเรื่องของหุ้นบริษัทที่เป็นเจ้าธุรกิจของตัวเองจะมีโอกาสเกิดขึ้น มันก็จะดีอยู่แค่บางกลุ่มเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบางกลุ่มที่ทำ เอ่อถ้าเป็นลูกจ้างเขาหมอวาดบอกได้เลยว่ายังเหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่นะคะ ทีนี้มันมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของ อารมณ์การพูดคุยด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้าง หนุ่มโสดสาวโสดที่ เป็นชาวราศีกรกฎหมอวาดแยกคลิปนะคะ แล้วก็คู่รักนะคะกับสามีภรรยาจำไว้เลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีเรื่องระหองระแหงการทะเลาะกันบางเคสบางกลุ่มก้อน อาจจะทะเลาะกันจนถึงขั้นบ้านแตกก็ได้ เพราะฉะนั้นจะทะเลาะกันมาจากอะไรรู้ไหมคะ โซเชียลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Twitter ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันทำไมคุยไลน์ไม่คุยไลน์คือจะเป็นเรื่องของช่องทางการสื่อสารที่ใช้การติดต่อแต่ไม่ได้คุยกันแบบ face to face คือไม่ได้คุยกันหน้าต่อหน้า เป็นการติดต่อพูดคุยพิมพ์เข้าใจอีกอย่างพิมพ์ไปด้วยความรู้สึกอีกอย่างคนรับอยู่ในภาวะอารมณ์ไม่โอเค อ่านไปออกไปอีกอย่างออกทะเลไปเลย เป็นเรื่องบานปลายไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นเรามาระวังเรื่องของโซเชียลแฟนไปกด love กดหัวใจให้สาวๆอ่ะเป็นเรื่องอีกนี่แหละค่ะโซเชียลทั้งหมดจะนำพาความวุ่นวายใจการทะเลาะเบาะแว้งในคู่รักและสามีภรรยาได้นะคะมันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเป็นเรื่องแปดดาบมืดแปดด้านบทมันจะเกิดมันก็เกิดนะคะแต่สิ่งดีๆมันมีนะ สิ่งดีๆของชาวราศีกรกฎเนี่ยมันมีเรื่องดีๆขึ้นในบางดวงชะตาที่เขามีวาสนาจังหวะที่ดวงเขาขึ้น เพราะบอกแล้วมันมีความละเอียดแบบนี้มันจะต้องเจาะลึกอะนะคะ เป็นตัวบุคคลไป แต่ว่าบางดวงวาสนามีเกณฑ์ว่าการงานอะจะมีโอกาสได้ทำงานติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาส่งอีเมล หรือว่าได้ดีลงาน หรือว่าได้ได้ทุนเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าได้ทุนเรียนเรียนเรียนแล้วก็เรียนออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ จะได้ทุนเรียนฟรีทุนอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องดีๆของชาวราศีกรกฎอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมในเรื่องของเลขมงคล เลขมงคลในที่นี้บางคนบอกว่า มันมีไหมบอกว่ามันมีค่ะ แต่ว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งด้วย เช่นบุญมีกรรมบางซื้อไปก็เฉียด บางทีได้เลขดีมาแต่ไม่ได้ซื้อลืม หรือว่าได้เลขดีมามองไม่เห็น หยิบมาคนละใบ มันเป็นไปได้หมดเลย เขาเรียกบุญมีกรรมบังค่ะ แต่ถ้าบุญมีวาสนาส่งเทวดาตบมือโห่ร้องเชียร์ให้คุณได้ลาภอันประเสริฐเหล่านี้จะเป็นโชคลาภด้านใดก็ตาม ต่อให้คุณหยิบเล่นๆมันก็ถูกเอาเป็นว่าเอาเลขมงคลไปก่อนก็แล้วกัน และก็เดี๋ยวรวมกับสถานที่มงคลนะคะ เลขมงคลคือเลขสองเลขแปดค่ะ เลขสองเลขแปดเลขสี่ค่ะ แล้วก็ เลขสองเลขแปดเลขสี่สามตัว สถานที่มงคลนะคะ ที่คุณสามารถไปหาเลขเหล่านี้หรือเจอด้วยความบังเอิญ หรือด้วยนั้นก็คือเลขที่ที่เป็นร้านค้าขายของคุณนั่นเอง เอ่อ รถคันที่เท่าไหร่ ไปวางขายอยู่หน้าบ้านเลขที่อะไรนะคะ หรือว่า ในรถของคุณมีเลขห้อย อาจจะเป็นเลขของร้านค้าเลขอะไรที่เขาติดมา ให้ดูเลขที่อยู่ในร้านค้าของคุณนั่นแหละนะคะ จะเป็นเลขที่ร้านค้าเลขที่บ้านให้ดูเลขเหล่านั้นล่ะค่ะนะคะ เพราะดวงคุณมันลงที่เรื่องของเอ่อธุรกิจการค้า พวกค้าขาย เลขมงคลก็อาจจะมาตรงนั้น หรือไปรื้อหิ้งพระที่คุณใช้บูชา เวลาคุณค้าขายคุณอาจจะเอออ้าวมีพระองค์นี้ด้วยเหรอ พลิกฐานไปเจอตัวเลขอันนี้ละค่ะ ให้เกี่ยวกับร้านค้าเอาไว้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีร้านค้า ชาวราศีกรกฎที่ไม่มีร้านค้า หมอว่าแนะนำนะคะว่า จังหวะไหนที่คุณไปซื้อของได้บัตรคิว อ่า ร้านนั้นคนเยอะมากเลยเราได้บัตรคิว ลองดูค่ะ และก็บวกลบคูณหารกับเลขที่หมอวาดบอกไปดูซิมันจะเป็นอย่างไร แต่ดวงคุณไม่ค่อยได้เด่นเรื่องโชคลาภนะคะ แต่อย่างน้อยบางคนอาจจะมีวาสนาที่ดีก็ได้ เพราะนี่คือการดูดวงแบบภาพรวม เรามาดูสีมงคลกันบ้าง สีมงคลของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวานี้ไม่สนว่าคุณจะเกิดจันทร์อังคารพุธ ไม่สนสีกาลกินีนะคะ เป็นสีประจำราศีในเดือนนี้เท่านั้น ในเดือนธันวาหกสามเท่านั้น สีมงคลสีอำนวยอวยชัยของคุณคือสีเหลืองสีขาวค่ะ และสีเขียวค่ะนะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกรกฎทำบุญดีทุกอย่าง ทำบุญทีทุกอย่าง แต่ยิ่งทำแล้วสมพงกับดวงชะตาประจำเดือนธันวา มันยิ่งสนับสนุนดวงของเรา ให้มันแคล้วคลาด ให้มันปัดเป่า จากที่มันมีอุปสรรค มันยังมีแสงสว่างแทงปัญญาให้เราได้ทะลุโปกโปกและแก้ปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำบุญเสริมดวงชะตาของคุณคือทำบุญกับสิงสาราสัตว์ ช้างม้าวัวควายน้องหมาน้องแมวทำกับสิ่งเหล่านี้ได้เลยค่ะ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยและความพอใจความสบายใจ ทำบุญแล้วไม่สบายใจ ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร ทำบุญแล้วสบายใจ ห้าบาทสิบบาทโอนเงิน อย่าไปอายใครเขา เพราะเราสบายใจ แต่ก็ให้อยู่กับความสบายใจของเราเป็นที่ตั้งนะคะ บุญกุศลเนาะ อ่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีกรกฎที่หมอว่าได้พยายามพยากรณ์ ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้ แต่เพราะว่ามันมี ดวงจิตแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความเป็นปัจเจกบุคคลนะนะคะ วันเดือนปีเกิดแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นฟังเอาไว้เป็นแนวทางนะ และเตือนเรื่องของสุขภาพนะคะ ก่อนจากการชาวราศีกรกฎสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่าละเลยเจ็บป่วยนิดหน่อยทานยานะคะ ไม่งั้นอาจจะมีการแอดมิดหรือว่าหาหมอเกิดขึ้นได้ สำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีหมอว่าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ